มาครับคลิปนี้เราจะลองม้าสายแท้งกัน เราจะออกของแท้งทุกชิ้นเลยนะครับ แล้วจะเอาม้าตัวนี้เนี่ยไปโรม บอกเลยว่านึกถึง meta เก่าที่เป็น meta ของม้าโรมมาก ซึ่งตอนนี้ meta ม้าโรมนี่น่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งบอกเลยว่าเถื่อนดิบมากเดี๋ยวลองมาดูเกมนี้กัน มี damage ชิ้นเดียวครับ คือพลังแฝงร่างไม้ที่เหลือเราจะเล่นแท้งล้วนเลย ที่ผมใช้ไปวีกันนะ เน้นอึดอย่างเดียวเลย เกมนี้เจอแก๊กอิกกี้บีแจนเอลสูแล้วก็ซิลครับ ดับยากเรื่องนะ
Our middle lane tower is under attack.
โอ้ย ดึงเต็มๆเลยงี้ เฮ้ย <laughs> ถือว่าพี่ไม่เห็นแล้วกัน เอางี้ครับ
Defeated an enemy.
เทรดแรกกับแก๊กไป
You have been defeated. An ally.
เปิดเกมมานี่สอง วาวเดือด
Our Dragon Lane tower is under attack.
แกรก
Dragon and Slayer have appeared.
มาเต็มตัวไฟมังกรครับ ยังไม่สี่นะ แกนี่เดินยั่วๆนะ เฮ้ยสักที เรียบร้อยครับผมฟิกไม่มีด้วย
You have defeated an enemy.
แล้วนวลจัด
Our Slayer Lane tower is under attack.
ม้านี่ยังไม่สีนี่รู้สึกง่อยๆ <laughs> รู้สึกง่อยๆมาตอนนี้สี่แล้วครับฮอมซ่า
Slayer has been defeated. I need help.
ซิลนี่อยู่ทางด้านนะ มันไป skill อะไร โอ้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 โหโดนโดดเรียบร้อย
You have been defeated.
ตรงนี้ผมลืมไปไม่เล่นนาน ถ้าแก๊กดึงและโดดเรากด ulti ออกได้นะครับ แต่ว่าถ้า ulti ไปแล้วแล้วโดนดูด อันนี้แก้ไม่ได้
An ally has been defeated.
โอ้ เราโอเมนเจอวิงใจ
Our Dragon Lane tower is under attack.
กระทืบ
An ally has been defeated.
Ultimate is not ready.
อยากได้มังกร แก๊งนี่เดินดุมๆเลยนะ <laughs> เดินยั่วจริง skill สองนี่ดึงเลี้ยงไว้หน่อยนะ ไม่ต้องรีบใช้นะครับ ไปครับนี้ โอ้แล้วอะไรเนี่ย อยู่เพียบ เลย
You have defeated an enemy.
The Iron Defense line has disappeared.
ว้า เออพอได้ฟัน
Send in the ballista.
<laughs> อย่างอื่น
Been defeated.
Double kill.
โอ้พี่แจน อ้าวสวยอย่างงี้โอ้โหต้องไม่กล้าประเดิมแล้วล่ะ <laughs> เฮ้ยโซฟิก อ่าโอ้โหไม่กล้าแล้วโอ้โห โอ้เกิน เอาไม่กล้าเบิร์นเลย
An ally has been defeated. Mega kill!
ซิวิอัดผมไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ ซับโลมาแล้วเนี่ย สามวิครับวิติ ไปครับลุย เจอพังม้าใส่สุดครับผม เอ้ย เรียบร้อย เปิดตัวแบบเวอร์มากนะม้าแทงไปก็คิวสองรอบโอ้โห เกินไป อันนี้นี่ผมหนีมา warp ไกลมากนะกลัวเจออิกกี้มันก็เอลโซนะ อยู่ดีตามมาปา skill ใส่นี่เป็นเรื่องนะ ตอนนี้ก็ได้ของ sup กับรองเท้าเรียบร้อยแล้วนะครับชิ้นต่อไปก็ชั่งใจระหว่างกอสะท้อนกับฟอร์เคป เอาเป็นกอสะท้อนแล้วกัน ตรงกลางนี่เพียบไปนะ แต่เขาให้มาเทครับก็ต้องจัด เลยซาซาไปเลย โอ้ดูเลือดผมเด้ง <laughs> เด้งเวอร์จัด
An enemy has been defeated.
Attack the enemy tower!
โอ้เราอัพเลน
An ally has been defeated.
ซิว ปีแจนตะกี้โลมากนะ โอ้โหแล้วนี่
Our
ลงบนแทงล้วน ซิวครึ่งหลอดเลยเนี่ย เฮ้ยแรงอยู่นะ ขนาดออกแทง โอ้โหเกิน อ๋อซิวล็อกหลบ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า อาร์ วี นะครับจากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี อาร์ วี คุ้มๆพร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม อาร์ วี ราคาถูกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยอ่ามีช็อตย้อนๆหน่อยนะเพราะว่าจะ test damage นะเอาให้มันจบทีเดียวนะครับ
Has been defeated.
ตอนนี้ซีซีไม่มีปัญหาเลย <laughs> แล้วทำไมมันฟันเบาจัง
You have been defeated.
<laughs> อ๋อลืมไปป้อมมันลด damage โอ้ก็ว่าทำไมมันตีเบาๆตอนนี้ก็จากที่เล่นมารู้สึกว่าม้าไม่ ค่อยมีปัญหาเรื่องซีซีแบบ
Your team has destroyed a tower.
เห็นได้ชัดเลย
An ally has been defeated.
วิ่ง ทะลวงมาก พอมีพลังแฝงบนคัดนะครับวิ่งแบบทะลวงมากเลย
An enemy has been defeated.
คลิปต่อไปเดี๋ยวลองเคียวกาดแล้วกัน
An ally has been defeated.
อ่าสูตร โบราณเลยเนี่ย
An enemy has been defeated.
มันจะมีแผ่นหนึ่งที่ม้ามันอึดมากๆครับ
Your team has destroyed a tower.
เป็นเคียวกากัน
An ally has been defeated.
ดีเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเทสเอา
Let me get the
ตอนนี้นี่ผมเปลี่ยนมาใช้เปิดตาแล้วนะครับ เข้าไปดูวงไฟตอนลงม้าแล้วกดเปิดตาแล้วก็เล่นต่ออะไรเงี้ยเออจะได้ไล่เกี่ยวง่ายขึ้น ตอนนี้เจอแก๊กออกล้าเนี่ยเหมือนไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ กดล้าปุ๊บแกฟิกตามมาดูดได้ไม่ค่อยช่วยเลยตอนนี้หาตังค์ซื้อเคียวกากันครับ
Dark Slayer has been defeated.
เฮ้ยสวย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยบีแจไม่กลับด้วยโอ้โหล่างเฮ้ย
You have defeated an enemy.
โอ้โห แล้วท่าสองนี่ <laughs> ได้คิวเฉยยังไม่ทันวาบเลยตอนนี้ก็ขาดอีกนิดครับจะได้เฮลกะ
The forbidden magic of the soul will give me greatest power.
ช่วงไหนมีของที่อยากได้นี่ก็พยายามเร่งฟาร์มไปนะแล้วค่อยไฟทีเดียว
Be obsessed with this power!
เดี๋ยวสูนี่ยิงดอกพันแปดเลย ขาดนิดหน่อยครับได้เคียวกะ มาเคียวกะมาแล้วครับเตรียมลุย โอ้เพื่อนโดนดึง ระวังครับตรงนี้ เฮ้ยโอ้โหแล้วเวอร์
Defeated an enemy.
อันตีโดนกี่ตัวน่ะดาซี่
An enemy has been defeated.
โดนห้าเลยปะเนี่ย โอ้เกิน โอ้โหพังเลยครับไฟเดียว
An enemy has been defeated.
โอ้เกินไป
Ultimate.
Nice assisting.
สุดโจด้านล่างครับ เหลือแก๊กคนเดียว
Your team has destroyed a tower.
แก๊กตอนนี้ขึ้นกันเวทแล้วนะครับ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยจับขาป้อมเลย
Your team has destroyed a tower.
นี่เลือดผมก็น้อยแล้วกัน
An ally has been defeated.
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
ไม่ตาย ด้วย
An enemy has been defeated.
ตอนนี้มีอันตีนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีเลือด เลือดตอนนี้ประมาณสองพัน
Attack the enemy.
Your team has destroyed a tower.
ที่ โอ้โหเลือดเด้งอย่างเยอะ
Cannoneers have spawned.
ไปโอ้โห
You have been defeated.
damage ไม่เยอะพอที่จะฆ่าในป้อมใช่ไหม มาเดี๋ยวนะครับลุยกันต่อ เอาแดงบวกเคียวกะน่าจะโหด ตอนนี้มีไกอาแล้วนะครับ วิ่งไวขึ้น เว็บกลางไป ซ้าย แก้ปัญหาเปิดพุ่มไม่ได้ด้วยการออกเปิดตา
You have defeated an enemy.
เราอยู่ครับเต็มลุย
An enemy has been defeated.
วิ่งในป้อมไม่แหละโอ้โหโคตรดืด
An ally has been defeated.
ดืดจัดจัด
You have defeated an enemy.
โอ้ยโอ้โห
Enemy double kill.
damage ได้พอค่าได้บอก อ่ะก็สรุปนะครับม้าลอมใช้ได้ใช้ได้ครับเหมาะกับเวลาเล่นกับตัวขาตายนะครับ damage ค่อนข้างที่จะ แนะนำให้ออก damage สักชิ้นหนึ่งหรือไม่ก็จะเกาะสักชิ้นหนึ่งนะครับในการเล่นนะจะเล่นเป็นแบบ อ่ามันมีสี่ช่องใช่ไหม ก็ ชิ้นแรกอาจจะเป็นพวกเกาะสะท้อนหรือเชียบร้อยก็ได้ชิ้นที่สองก็เป็นกันเวทนะครับ ชิ้นที่สามก็เจาะเกาะเพราะว่า เข้าสู่กลางเกมปุ๊บกลางเกมหรือเกมเจาะเกาะค่อนข้างสำคัญนะครับเจาะเกาะก็อาจจะใช้เป็น เอ่อลองกินุสก็ได้นะครับหรือไม่ก็ โบเคนก็ได้แต่ว่าลองกินุสน่าจะดีกว่าได้เลือดได้ลด cooldown ด้วย แล้วก็ชิ้นท้ายก็เป็นเคียวนะครับเวลาเจอแบบ พวกตัว burst damage อะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าหากไม่เจอตัว burst damage ก็อาจจะขึ้นเป็น เชียวล้อแทนหรือว่าโอดินก็ได้นะครับ แล้วแต่เกมไป แล้วดู damage อุ้ย damage ผมจ่ายสามสามไหมเนี่ยรับสี่สามอุ้ยจ่ายเยอะมาก ตอนนี้ม้า roam พี่เห็นใน rank สูงๆนะครับ ข้อดีสุดๆคือคัดป้อมได้ เขาจะเข้าแบบไปคัดไม่ให้อีกทีหนึ่งเขาเคลียร์ป้อมง่ายแล้วมันจบบ้านไวถ้าเกมมันได้เปรียบนะ ถ้าเกมเสียเปรียบก็ ส่วนมากมักจะเข้าไปนัวตรงก๊อตอ่าป่วนตรงก๊อตค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะเป็นตัวอมตะ มันมีประโยชน์ทั้งเกมนำเกมตามอ่ะแต่ว่าช่วงเกมตามเนี่ยมันจะมีปัญหาในช่วงของตอนยากดันหาของนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเกมมันไม่ตามหนักมากอ่ะ มันก็ทำอะไรได้เยอะเลย คือเจอม้าที่ไรล้มเหนื่อย <laughs> หลักๆเวลาเจอม้าหยิบเบลดัมมาเล่นก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันเบลดัมโอเมนบางทีหยิบโอเมน roam ยังได้เลย แต่โอเมน roam นี่ต้องหยิบวิ่งมาหน่อยนะครับ ค่อนข้างได้ผลดีเลย อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เตือนใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ
Wow.